กินกันนุบนับนุบนับเดย นุบนับนุบนับเดย โน่นตอดหัวมอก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 อยู่นั่นน่ะคือพี่ใหญ่ของบ้านนะนะไม่ต้องไปอ้าปากจะงับเขานะ ดูมันดูมันนี่นี่ไอเนี่ยพี่ใหญ่ของบ้านโนอา โนอาเป็นเต่ารัสเซียนะนะนะ ซ่านะเราอะโนอาเยี่ยมไม่ต้องมาหาแม่ลูกไปกินกับพี่ๆเขาไป โนอาเป็นเต่ารัสเซีย ตอนนี้พี่ฟานเสียนเป็นพี่รอง ฟานเสียนเป็นเต่ามาตินาต้าเต่ายุโรป โนอาตามน้องทำไม เขาเป็นพี่ใหญ่นะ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  โนอาเขาเป็นพี่ใหญ่นะน่ะเหยียบหัวเลยนะเหยียบคอเหยียบคอพี่เขาไอ้เนี่ย เป็นไงล่ะโนอาเป็นไงอ่ะ ฮะ เป็นไงนะไม่เข็ดเอาไม่เข็ดเหยียบคอให้เมื่อกี้คอเกือบหัก ไปตามน้องทำไม น่ะน่ะดูมันดูมันดูมันซ่าไหมอะ ซ่าไหม ดูมัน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 จะงับเขา นะนะนะหาทางจะงับเขานั่นน่ะดูมันอ้าปากใส่เลยอะ โนอา เดี๋ยวเขาเหยียบคอเอาอีก ซ่ามากเลยตัวนิดเดียวอ่ะ4 ขวบแล้วนั่นน่ะ4 ขวบแล้วนั่นน่ะโนอาน่ะ เขาเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน อ่ะไล่ตูดไปอีกชื่อจืดไปไหนลูก โอ้ดูมันอ้าปาก จะแดกหัวเขาแล้วเขาเหยียบคอเราอีกนั่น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  ลงมาลูก อ้าวเหม็นจี้แมว โนอาไล่ต้อนน้องเขาทำไม ย่ามีทำไมไม่กินจะมางับขาน้องงับหัวน้องดูมัน หัวน้องกินไม่ได้โนอา ดูอ้าปากจะงับหัวเขา เดี๋ยวเยี่ยนก็เหยียบหัวเอาอีกเมื่อกี้คอแบนเลย เนี่ยเนี่ย จะงับจะตอดเขาอยู่เรื่อยเลย ไม่เข็ดไม่เข็ด ไปเล่นกับแมวเหมียว ซื้อจือ ย่ามีทำไมไม่กินมางับทำไมกระถางต้นไม้เนี่ย ฟันก็หัก ย่ามีไม่กิน ย่ามีไม่กิน มางับทำไมกระถางอ่ะ มันอร่อยเหรอลูก มา ย่ามีไม่กิน อุ๊ย วันไหนชื่อเถิงเล่นอะไรคะ เล่นอะไรคะ เหม็นกี้แมว วุ่นวายไข่เต่ากันเลย อิ่มแล้วเหรอ ไม่ยิงอิ่มแล้วเหรอ โนอาโนอาอย่ามางับน้องไป ดูมันอ้าปากดูมันอ้าปาก นี่ก็งับหินจังเลยย่ามีไม่กิน นี่ก็แอบซ่อนสมิดเลย มิดเลยอ่ะเชื่อเถิงซ่อนสมิดเลย อย่างงับหัวน้องนะเยี่ย เยี่ยอย่างงับน้องนั่นน่ะน้องนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะเยี่ยอ้าวเหยียบไปละ ค่อมน้องไปละ พี่โนอาอยู่ไหน ใครมามุดตูด มาโนอามานี่มา ไม่ต้องไปอ้าปากใส่ดูโหดจริงเลยโหดจริงเลย นั่นน่ะ เนี่ยจะมางับน้องทำไมเนี่ยอาย บอกเต่ารัสเซียมันโหดอย่างนี้เอง เฮ้ย ไม่ต้องไปต่อตาน้องนะ เนี่ยน้องเหยียบเอาแล้ว โหดจริงเราหรอกโหดจริงเราเนี่ยโหดจังเราอ่ะ โหดจริงๆเลยโหดจริงๆเลย โอ้ยเหม็นกี้แมว